สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโจม Weerawit life story นะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารที่บ้านกันนะครับผมปกติผมก็ทำทุกวันอยู่แล้ว เราจะหาวัตถุดิบได้จากในตู้เย็นนะครับ เท่าที่ผมมีนะครับ อาจจะไม่เหมือนสูตรต้นตำรับ วันนี้เราจะทำแกงคั่วกระดูกหมูกันนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีวัตถุดิบอะไรมั่งครับวัตถุดิบของเราก็มีใบมะกรูด พริกแห้งพริกสดกะปิและนี่เป็นผิวมะกรูดครับผมจะใช้แบบแห้ง ไม่เอามาจากเมืองไทยนะครับตามที่มีอยู่ในตู้เลย หอมแดงนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นหอมแดงใหญ่นะครับผม ขมิ้น พริกไทยตะไคร้ ข่า กระเทียม ที่ขาดไม่ได้เลยครับเพ่ของเรากระดูกหมูนะครับผมจะใช้เป็นกระดูก ซี่โครงติดกระดูกอ่อนนะครับผม เรามาดูวิธีทำกันเลยเดี๋ยว ขั้นตอนแรกนะครับเราจะล้างกระดูกหมูให้สะอาดเลยนะครับผม เสร็จแล้วสะเด็ดน้ำพักทิ้งไว้นะครับผม นี่เลย มาถึงขั้นตอนการทำพริกแกงนะครับ พริกไทยดำใส่ลงไป เราจะทำคั่วพริกไทยดำก่อนนะครับให้มัน ละเอียดแตกก่อน กระเทียม ข่า ตะไคร้ ขมิ้นใช้เล็กน้อยนะครับ ผิวมะกรูดหรือเปลือกมะกรูด หอมแดง พริกแห้ง พริกสด ความเผ็ดตามใจชอบเลยนะครับแล้วเราก็มาตำ พอพริกแกงเริ่มละเอียดแล้วใส่กะปิลงมาเลย ทีนี้หลังจากตำไปสักพักนะพริกแกงก็ได้ที่แล้วครับผม ดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็จะมาตั้งกระทะเปิดไฟแรงนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย รอน้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดใส่พริกแกงลงไปเลยครับ คนให้ละลาย พอน้ำเริ่มแห้งแล้ว เราใส่กระดูกหมูลงไปรวนเลย เราจะรวนจนหมูสุกเลยนะครับ เนื้อหมูชั้นนอกเริ่มสุกแล้วนะครับใส่น้ำลงไปเลย เราจะทิ้งไว้ให้หมูสุกเลยนะครับผม แล้วให้น้ำงวดนิดหน่อย ในน้ำเดือดนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงเลย ผมใส่เป็นน้ำปลา2ช้อนนะครับ เพิ่มความกลิ่นหอม เกลือ ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เราจะตั้งทิ้งไว้จน น้ำแห้งนะครับแต่ไม่แห้งมาก พอน้ำขลุกขลิกนะครับผม พอน้ำของเรางวดได้ที่แล้วเราก็ คนนิดหน่อยนะครับ เราก็เช็ค เบาไฟอ่อนนะครับ รสชาติแล้วแต่จะทำเลยนะครับผมบ้านผมกินรสจัดแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับผมไม่กินหวาน ก็จะเน้นเป็นเผ็ดเค็มนะครับผม ส่วนแม่ผมเป็นคนที่กินเผ็ดมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเพิ่มพริกลูกโดดไปครับ นี่เป็นพริกจินดาแดงซอยนะครับ โรยหน้าด้วยใบมะกรูด คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ให้ใบมะกรูดส่งกลิ่นหอมนะครับผม นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมปิดแก๊สเลย พร้อมขึ้นโต๊ะครับผม ตักใส่จานเลยครับ นี่เราก็ได้แล้วนะครับเมนู คั่วกระดูกหมูครับ ตอนนี้คั่วกระดูกหมูของเราก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้แม่กินดีกว่า ชิมชิมชิม
อืม
เป็นไง
อร่อยลูก
ขี้แตก <laughs> อร่อยเหรอ
อืม อืมอร่อย
กินเยอะๆนะ
อืม
บ๊ายบาย